สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ กินข้าวกับอะไรคะพี่วันนี้
สวัสดีครับ ป่นกุ้ง
มาดูนะคะ อันนี้ก็คือ
ป่นกุ้งนะครับนะ
ป่นกุ้งนะคะนี่กุ้งตัวใหญ่ๆอะค่ะ แล้วก็จะมีอะไรบ้างคะอันนี้
ผัก
โอ้โห อันนี้ลวกสะเดานะคะ
สะเดา
แล้วก็จะมี
กระถิน
กระถินริมรั้ว
ผักบุ้ง
ผักบุ้งมีหอมนะคะ แล้วก็มี
หมก
หมกหน่อไม้นะคะนี่อาอาหารอาหารอีสานเรา
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้
แล้วก็มีข่าอ่อน ดอกข่า
โอ้ เก็บเอาแถวแถวนี้เลยนะพี่ มีอะไรที่กินกับป่นก็ นี่นะคะ
อูบามิ
เขาเรียกว่าดอกข่าอูมามิหมายถึง เผ็ด
จี๊ดจ๊าด
สมิสมิบอกลูกชายบอกนะ
เขาเรียกว่าอะไรบาซาบิบ่แม่นหยัง
ไม่รู้แล้ววาซาบิมันเป็นปลานู่นมันไม่แม่นแบบนี้
บ่ เขาเรียกว่าหยัง
เรียกยังก็เรียกเลยอันนี้เขาเรียกว่าดอกข่านะคะทุกคน
มันคือคืนน่ะนะ
หืม
มันคือเผ็ดๆนะอูบามิ
มันคือคืน
อืม
รสซาซามิบ่
อืม
แจ้งยังแล้ว เห็นเด็กหน่อยเขาว่า มันเผ็ดนะ
ไม่มีเนี่ย
มิมิ <laughs> กินโลด <laughs> ว่าได้ว่ามิมิละค่ะมา เอฟซี
อืม
มาค่ะ
ถ้าเรานี่กับหวาน
สะเดาอร่อยอยู่ป่ะพี่
มาครับมา กินข้าวแลง
กี่ทุ่มกินข้าวแลงวันนี้
ต้มปลา
มีคนมาก้านอยู่ได้นี่
แล้วฝนตก
เมื่อกี้นี่แม่ไปเก็บกระถินหมาเห่าแม่ นี่แหละค่ะอาหารบ้านเรานะพ่อ กินแบบหาง่ายๆค่ะ กินง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่าย กินแล้วก็นอน เดี๋ยวไป
ข้าวเหนียว
ไปก้านอยู่บ่วันนี้นะ
ไปแล้วดูก่อน เปียกมันร่องหรือว่า
อันนี้ข้าวนาเรานี่แหละค่ะ ข้าวเหนียว แต่ปีนี้เราซื้อพันธุ์มาใหม่เนาะ ลองดูว่าจะ
ผู้พาน หนึ่งบ่
ข้าวเหนียวจ้ะภูพานหนึ่ง ลูกๆยังไม่ออกมาเลยเนาะ
แล้วก็ออกมา
ดู
อากาศเป็นหนาว
หนูหวายมัน
ๆ
<laughs> อยู่ด้านหลังพ่อเลยหนูหวาย
กินป่าได้ไหม
กินปลาแล้วเนาะ กับไก่
ปลาลูก
วันนี้อากาศหนาวนะคะ ฝนตกนิดเดียวแต่ว่าลม คุณพ่อลงคลิปไปหรือยัง ลมแรงแรงค่ะ แต่ไม่มีนะคะนี่ อันนี้ข้าวเพิ่งนึ่งสุกหมาดๆเมื่อกี้นะคะนี่
มีแต่ลมไม่มีฝน
อืม อันนี้เป็นข้าวนะคะ ข้าวเหนียว มามาค่ะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูนี่ ที่คุณแม่ไปถ่ายวันก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่เป็น ผักกระถินนะพ่อ
เลือกกระถินริมทาง
จ้า อยู่ริมถนนนี่แหละค่ะ สามารถเก็บมากินได้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีผักบุ้ง อันนี้ก็จะเป็นผักกระสะเดาที่คุณแม่เก็บตรงหัวโพนไงคะนี่ ผักสะเดา อร่อยอร่อยค่ะ มามามาค่ะทุกคน มากินข้าวแลงนำกันเด้อ อันนี้ปกติเขาเอาไปเอ่อลนไฟอยู่บ่พ่อ
ไปหมก
เอาไปหมกใส่ไฟนะคะ แต่ว่ากินสดก็อร่อย จะมีรสหอม คล้ายๆแมงแคง
กินกับป่นกับลาบ
อืม ปนปลา ลาบอะไรก็กินได้หมดเลยนะคะ มันจะอร่อย รสชาติใช้ได้เลย
หนึ่งสอง
จริงๆเขากินผักหวานดิบด้วยนะพี่ เดี๋ยวไปเอามาให้ชิมเด้อ
อืม
แซ่บใด
แซ่บก็กินเลยเด้อ
มันจะมันๆเขาบอกนะ มันๆด้วย หนูหวายมันน่ารักจัง
เอานั่งรอแล้ว
นั่งรอลูกนั่งรอ เพราะว่ามันหนูกินไม่ได้หรอกแบบนี้น่ะ ไหนล่ะ นี่นั่งรอก่อนครับ <laughs> นี่หนูหวายหลับตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยค่ะทุกคน นั่งรอนั่งรอลูกนั่งรอ เดี๋ยวค่อยกิน เพราะว่าหนูกินผักไม่ได้อยู่แล้ว อ๋อมันอ้วนน่ารักดีเนาะพ่อ
มันกลม
จนกลมเลย เหมือน เหมือนเอ่อ นิกกี้นะคะทุกคน แต่มันตัวกลมๆค่ะ มันไม่ได้ยาว
มากินเยอะ
เนาะ เยอะจนแบบ ตัวกลม จอบแต่เฮาเขาหันแล้วย้ายไปไกลมานี่ หนาวเนาะพ่อเนาะ เหมือนฤดูหนาวเลย เดี๋ยวไปเอาผักหวานมาดูก่อนค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าจะไม่แกงวันนี้นะ
แล้วเป็นกับข้าว
มีกับข้าวป่นแล้วก็จะกินอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็กินผักหวานที่เราเก็บนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ เอฟ ซี ดู นี่นะคะ อันนี้คือผักหวานที่เราเก็บเมื่อตะกี้นะคะ เมื่อค่ำๆนี่ คุณแม่ก็จะเด็ดซ่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนั้นคือซ่อม อันนี้เป็นชะอมนะคะ ผักชะอมก็จะแกงใส่กับผักหวานนะคะ มันถึงอร่อยค่ะทุกคน แล้วก็จะมีปลาแห้งด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ ปลาแห้งนะคะ อันนี้คือปลาแห้งจะแกงใส่ผักหวานพรุ่งนี้เช้านะคะนี่
เมนูมื้ออื่น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เด้อวันนี้นะจะกินป่น เอ่อ แค่กุ้งก็พอแล้วค่ะนะคะ เมนูค่ำนี้ แต่ว่าอร่อยนะพ่อปลาแห้งนี่ก็เนาะ เราทอดแล้วอร่อยมากค่ะ อันนี้แกงใส่ผักหวานชะอมพรุ่งนี้เช้านะคะ แต่ถ้าเก็บดอกกระเจียวมาใส่ก็ดอกกระเจียวด้วย มามามาค่ะ เอฟ ซี มากินด้วยกันนะคะ
มันดินได้
แต่ถ้าไปเก็บดอกกระเจียวถ้าเป็นฝนตกนี่ก็มันก็จะไม่งามเนาะ
ดินมันเด่นแท้
ดินมันกระเด็นใส่แล้วล้างยากด้วยค่ะ สงสัยคืนนี้น่าจะตกเขียดขาคำคงร้องนะ เขียดขาคำร้องเลย อืมไฟก็แมบๆแล้วค่ะตอนนี้
ลองกันนอน
เพราะว่ามันครึ้มนะพ่อมันชัดไม่เต็มที่นะวันนี้ วายเอ้ย นี่แสดงว่ากลิ่นปลาละสิถึงมา ใช่ไหม ลมก็นะคะแรง กินกับ ส้มตำก็อร่อยนะคะอันนี้เป็นชะอมค่ะทุกคน เขา แต่บางบางบ้านบางที่เขากินดิบนะพ่อ กินกับป่นกับแจ่วได้ไอ้ผักหวานนี่ มันจะเป็นมันๆค่ะ อืมชิมเลย ชิมดูสักยอด มันก็แซ่บอยู่นะถ้าใครบางคนไม่ชอบ มันหวานเกินมันมันเกินประมาณนี้
มันมัน
ใช่อร่อยจ้ำน้ำพริกเลยบางคนเขากินอ่ะ
กรอบครับ บางคนกินดิบเนาะ
กินดิบเลยนะคะบางจังหวัดบางพื้นที่บางบ้านเขากินดิบเลย เขาไม่ได้แกงนะผักหวานจิ้มน้ำพริกเลยเขาบอกว่าถ้ามีเป็นกำสองกำนี่ก็เอามาจิ้มน้ำพริกเลย
อิ่มแล้วเหรอ
อืมก็เลยอ๋อทำแล้วทำแล้วทำแล้ว ทำอะไรนั่นน่ะ อืม
ก็ใช้ผล
เดี๋ยวเย็นนี้นะให้นอนเฝ้าเด้อ อ่ะค่ะ น่าจะคัน <laughs> ไม่ได้ไปไหนนะบางทีก็เห่าฮ้อนแม่เลย
เฝ้าอยู่แล้ว
ถ้าเห็นแสงไฟคุณแม่มาก็เห่าไม่แก่ หนูหวายมันอยู่ได้กี่ปีแล้วพี่หนูหวาย อยู่กับเรามาตั้งหลายปีแล้วแม่ว่า
แปดเก้าปีแล้วบ่
น่าจะใช่นี่ค่ะป่น ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะมันจะอร่อยถ้าใส่น้ำเยอะมันจะนั่นก็เกินนะพ่อ ซื้อยี่สิบบาทนี่ก็ป่นขนาดไหนแล้วค่ะนะคะ ป่นกุ้งค่ะค่ำนี้ค่ะกินอย่างมีความสุขนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ